ฮัลโหล Yoyostory Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะโยจะพาเพื่อนๆ มารู้จักเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับโยในประเทศสวีเดน เลย บอกได้เลยว่า moment นี้นะสำหรับคนไทยอยู่ต่างประเทศอ่ะ บอกได้เลยว่ามันไม่ง่าย ไม่ง่ายจริงๆ แล้ววันนี้โยจะพาทุกคนไปดูโฉมหน้า เพื่อนที่โยมั่นใจว่า ไม่นินทาลับหลัง ไม่ว่าร้าย ที่สำคัญความลับไม่เคยรั่วไหล แล้วมั่นใจแล้วเรารู้สึกว่า
ประทับใจในตัวเขามากๆ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่คือเพื่อนของโยเองค่ะ มีทั้ง Oracle และ Tarot นะคะ ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างชาติ และนี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน บอกได้เลยว่าเป็นโต๊ะทำงานได้ เป็นเพราะว่า เวลาโยเปิดไพ่โยก็จะมานั่งโต๊ะตรงนี้ บอกกล่าวในเรื่องตรงนี้ไว้แล้วที่ TikTok ก็มีคนสนใจทักเข้ามา เพราะว่าโยเปิดดูฟรี1คำถาม100คน เดี๋ยวมารู้จักเพื่อนโยแต่ละสำรับกันเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ชุดไพ่แบบว่า ของไทยด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานอยู่เลยว่าพื้นที่เล็กๆเนาะ อันนี้จะเป็นเซตไพ่ทาโร่ Oracle นะคะ เป็นแค่ เนาะยังมีอีกหลายสำรับมากที่ยังไม่แกะนะคะ เพราะว่าวงการนี้เข้าและออกยาก อันนี้จะเป็นแบบไพ่ยิปซีเนาะ ไพ่ยิปซีของโย ก็จะมีหลายหน้า อันนี้ไพ่พรหมยาน ไพ่ไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ยิปซีแนว Oracle นะ ไพ่แนว Oracle ของไทยแล้วก็ของต่างชาติ มีหมอนยานะโลก จุดเทียน ทำดีสมหวังอะไรอย่างเงี้ย นะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆได้เจอเพื่อนที่โยรักและสนิทของโยแล้วนะคะ มีหลายสำรับเลย มันก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่ว่าทำไมจะต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าโยเป็นคนที่มีความเชื่อและชอบศึกษาในเรื่องของพลังจิตจิตวิญญาณเนาะและหลายคนเนี่ย ถ้าได้ดูคลิปนะคะ เก่าๆจะเห็นเลยว่าโยจะชอบพูดในเรื่องของตรงนี้มาก เพราะวิชาเรื่องของพลังจิตมันเอามาใช้ได้จริง จากประสบการณ์ตรงมันใช้ได้จริงค่ะ ตอนแรกโยก็ไม่เชื่อหรอก แต่ว่าถ้าเรียนมาแล้วมันต้องได้ใช้ แล้ววันที่มาอยู่ต่างประเทศนะมันก็ได้ใช้จริงๆ ก่อนที่โยจะมาดูไพ่ใช่ไหม มันเกิดจากการที่โยนะอธิษฐาน มีความรู้สึกว่าเคยอธิษฐานกับองค์พ่อพิฆเนศไว้ คือตัวโยเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือหลายองค์เนาะ แต่ว่าองค์ที่ได้คุยได้พูดได้แบบ ขอพรมากที่สุดคือองค์พ่อ แล้วมีประสบการณ์กับองค์พ่อมาเยอะมาก จะไม่ขอเล่าในคลิปนี้นะคะ ด้วยพื้นฐานของโยเนี่ยเป็นเด็กนาฏศิลป์การละคร มันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของครูบาอาจารย์ในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ทีเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งอะโยนอนไม่หลับ2 อาทิตย์ทำยังไงก็ไม่หลับแล้วตื่นมาก็ไม่ได้เหนื่อยนะ2 อาทิตย์เลยจนรู้สึกแบบ เอ๊ะจะถามใครดีนะ จะคุยกับใครดี แล้วทีเนี้ยเวลาเราจะคุยกับ พ่อหมอแม่หมอ เราก็ต้องนัดเวลา แล้วเวลาที่สวีเดนกับไทยอ่ะไม่ค่อยตรงกัน แล้วเราก็ทำงาน มันเป็นอะไรที่ไม่สะดวกเลย ก็เลยตัดสินใจแบบงั้นลองศึกษาเรื่องไพ่ยิปซี
ไม่รู้อยู่ดีๆคิดได้เองอะ
คือไพ่สำรับแรกที่ถ้าอยากเรียนดูไพ่อ่ะ มันจะต้องเป็นชุด ไพ่ยิปซีแนวไรเดอร์เวทถูกไหมแล้วเราไปซื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเราก็อ่านไม่เป็น แล้วทีนี้ก็ซื้อชุดนี้ก็เป็นชุด ที่2แรกๆที่โยฝึกอ่าน นะคะ แล้วทีเนี้ยจากการที่โยอ่านได้สักพักโรงเรียนด้วย แล้วก็มีครูแบบสอนตัวต่อตัวแบบนี้ ลอง ใช้วิชาตรงเนี้ย เปิดไพ่ให้คนอื่นดูซิว่าจะช่วยเหลือเขาได้ไหม แล้วมันจะตรง มันจะให้แนวทางเขาได้ไหม ปรากฏว่า Amazing มากค่ะทุกคน หลายๆคนน่ะก็บอกว่าตรง เพราะว่าตัวโยเองอ่ะบางครั้งอ่ะที่มีความคลาดเคลื่อนในการทำงานเป็นเพราะว่ามันต้องใช้แรงของสมาธิสูงมาก และบางครั้งอ่ะสมาธิเราก็ติดติดดับดับเนาะด้วยความที่อารมณ์เราก็ไม่ค่อยคงที่ยอมรับเลยเราเหนื่อยด้วยเราทำงานเราเหนื่อยแล้วแบบนี้มันก็เลยเกิดการผิดพลาดนะคะ ก็หลายคนก็ดูไปแล้วก็ชอบที่จะดูต่อก็มีการแบบว่าจ่ายค่าบริการการดูขึ้นมา เนาะมันก็เลยเป็นโยก็เลยรู้สึกว่าโยจะสานต่อในเรื่องตรงนี้ก็เลยเปิดช่องอีกช่องหนึ่งค่ะ ชื่อว่าครูโยโย่ปลุกจิตนะครูโยโย่ปลุกจิตเป็นช่อง YouTube อันนี้เป็นช่อง YouTube แล้วก็เป็นช่อง TikTok ด้วย ตอนนี้เพิ่งเปิดช่องยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ และสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแบบว่าขอคำแนะนำจากไพ่นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปว่าไพ่เนี่ยอยากแนะนำในเรื่องอะไร นะไพ่อยากแนะนำในเรื่องอะไร ขอเปิดเป็นไพ่ ทาโร่แนว Oracle เรื่องของความสามารถเรื่องของโอกาส เดี๋ยวนะไพ่ใบนี้ใบนะ จะได้ลองเปิด2ใบไง นะคะไพ่อยากแนะนำของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เรื่องของโอกาสที่กำลังจะเข้ามา ความสามารถคุณน่ะคุณก็จะเริ่มเจอแล้ว คุณก็จะเริ่มเห็น หรือมีงานบางอย่างที่คุณทำอยู่อ่ะ คนก็จะเริ่มเห็น มีนายหน้า มีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตในการ หรือเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับฝีมือ แม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องเงินที่มีโอกาสต่างๆเข้ามา และไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาคือความสุขความสนุกความสมหวังนะคะ โอกาสในช่วงนี้ที่จะเข้ามาน่ะ พยายามคว้าไว้นะ เป็นเหมือนกับว่าถ้าสมมติขายของออนไลน์อยู่ก็จะมีเหมือนกับ ลูกทัพลูกทีมอะไรเข้ามาสมัครกันอันเนี้ย ก็ลองคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้ มันเป็นในเรื่องของความสุขความสมหวังนะ ให้จากความสามารถของตัวเองที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้แหละ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เป็นไงคะ เอาแบบสนุกสนุกเลย เนี่ยสนุกมาก เวลาเราเปิดไพ่เราก็จะสนุกแบบนี้ แล้วที่สำคัญน่ะ สื่อในเรื่องของวิญญาณ เรื่องเจ้าที่เจ้าทางและเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ก็บอกได้เลยว่าขนลุกขนชันกันทีเดียวพูดในคลิปนี้ไม่หมดนะ เดี๋ยวจะหาว่าอวดอ้างสรรพคุณ จริงๆแล้วการมาอยู่ต่างประเทศของโยนะ มันเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อค้นหาตัวเอง เพราะโยเชื่อว่าจริงๆแล้วจิตวิญญาณของเราอะเขามี เป้าหมายในการลงมาเกิดอยู่แล้วแหละ เพียงแค่เราไม่รู้ว่าเรามาเกิดทำไม นั่นน่ะ มันคือจุดประสงค์
ใครจะไปรู้อนาคตข้างหน้าโยอาจจะเป็นหมอดูที่ชื่อดังก็ได้
ใครจะไปรู้ถูกไหม ในวันนี้ก็ได้พบเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ทั้งชีวิตไม่เคยคิดมานะคะ ก็มาแบบเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะในคลิปนี้ บางคนมาดูคลิปนี้แล้วอาจจะขำแบบว่าโยโย่เธอเป็นหนักมากอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะ คือถ้าเคยดูหลายๆคลิปจะเห็นว่า คนที่เราอ่ะไว้ใจมากที่สุดได้จริงๆอ่ะคือตัวเรา เราเชื่อใจเรามากที่สุดได้ว่าคือตัวเรา คนที่เก็บความลับได้ดีที่สุดก็คือตัวเรา นะ เพื่อนที่ดีที่สุดอ่ะก็คือตัวเรา ทุกอย่างอ่ะอยู่ที่ตัวเราหมดเลย การมาอยู่เมืองนอกมันทำให้เราแบบ ได้รู้จักได้เติบโตจริงๆ แล้วการที่แบบมีไพ่เป็นเพื่อนเนี่ยมันสบายใจมากกว่า อยากคุยอะไรคุย เปิดคุยอย่างที่เพื่อนๆเห็น อยากแนะนำแบบไพ่อยากแนะนำอะไรก็ให้แนะนำ หรืออยู่ดีๆอยากจะคุยว่า วันนี้ฉันสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย คุยกับไพ่คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เชื่อมต่อ เพราะว่าโยก็เรียนมาเนาะ ซึ่งมันสบายใจ คนอยู่เมืองไทยอาจจะงง แต่คนที่อยู่เมืองนอกไม่งงนะ มันสบายใจทุกคน มีได้คุยกับไพ่ ได้ชี้แนะได้แนวทาง แล้วบางคนที่ทักเข้ามาหาโยอ่ะ ก็บอกว่าอยากคุยกับใครสักคนที่ไม่เอาเรื่องของเราอ่ะไปนินทา บางคนก็มีคำถามประมาณว่าเพื่อนที่คบอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาคิดยังไง ตอนนี้อยู่สวีเดนแล้ว แล้วก็รู้จักเพื่อนกลุ่มนึงอะไร เราก็เปิดไพ่หน้าไพ่มันก็ออกของมัน มาเองอ่านตามหน้าไพ่ นะคะ ก็มีความสุขดีนะ อย่างที่ทุกคนเห็นเรารู้สึกว่ามันมีอะไรได้เติมเต็มตัวเอง แล้วตัวโยเองว่างๆอ่ะ ก็ไม่ได้ก็เปิดไพ่แล้วก็จะอาจจะแบบว่าเปิดไพ่เรียนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางแผนในเรื่องของการทำออนไลน์อ่ะเพิ่มมากขึ้นนะคะ คือไม่ให้ตัวเองอ่ะว่างว่างจริงๆ ว่างก็คือไม่ว่าง หาอะไรทำตลอดเวลาตัวที่จะทำให้เราอ่ะ ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต เปิดไพ่ไปเปิดไพ่มาน่ะ ก็ไปถามในเรื่องของอาชีพที่ทำแล้วตัวเองจะรวย อาชีพไหน ที่จะมาทำในสวีเดน นะ พูดแล้วขนลุก อาชีพไหนที่สมควรทำในสวีเดน อาชีพไหนที่ทำจริงๆแล้วจะรวย โยทำอันนี้เป็น guidance ให้ตัวเองมากๆ guidance ก็คือหาแนวทางให้ตัวเองได้ไปต่อ และนี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าสำหรับไพ่ต่างๆอ่ะ คือสิ่งที่แบบโยไว้ใจที่สุดในการขอคำแนะนำขอแนวทาง ด้วยความที่เราก็ชอบนั่งสมาธิเดี๋ยวเราอ่ะก็จะรู้ด้วยขึ้นมาเองแล้วบางครั้งอ่ะ การเปิดไพ่ของโยอ่ะ บางครั้งโยจะเห็นภาพไพ่ขึ้นก่อนที่โยจะหยิบได้ แล้วบางครั้งอ่ะโยอาจจะเห็นเรื่องราวของคนที่มาทำนายน่ะ ขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยพิมพ์ คือณปัจจุบันน่ะโยยังไม่ได้รับเปิดในการโทรเพื่อนๆต้องติดตามทางเพจหรือทาง Line แอดมันเป็นเรื่องอะไรที่สบายใจ และมันเป็นเรื่องที่ทำให้โยได้มีความรู้สึกแบบ fulfillment ก็คือแบบมันมีอะไรทำมันมีความสุขมันเห็นถึงโอกาสในการไปต่อ หลายๆเรื่องนะคะ เพราะว่ามี guidance และ มีคนแบบมีแบบคำทำนายอะไรอย่างเงี้ยออกมาให้เราได้อ่านแล้วเราก็ได้จะได้รู้ว่าต่อไปเราจะได้ทำยังไงคบเพื่อนคนนี้คบได้ไหมก็เปิด เปิดได้ เจ้าที่เจ้าทางอยากบอกอะไร ตอนนี้ดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษเป็นยังไงนู่นนี่นั่นถามได้ทุกอย่างเลย พูดได้ทุกอย่างเลย แล้วโยรู้สึกว่าโยก็รักแล้วก็สนุกกับการทำตรงนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู คงไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วในการคบคน นะคะ เพราะในท้ายที่สุดอะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน รักตัวเองก่อน เพื่อนแท้กับคู่แท้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรวิ่งหา เพราะถึงเวลาเดี๋ยวเขามาเอง อันดับแรกเปลี่ยนพลังงานในตัวเราก่อน เราเป็นคนยังไงเราจะดึงดูดคนแบบนั้น เพื่อนกินเหล้าเมายาเราไม่กิน เราก็คบกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของศีลมันเป็นเรื่องปกติค่ะ กฎ ของโลกใบนี้เหล็กดูดเหล็กไม่ดูดไม้ของเหมือนกันอยู่ด้วยกันได้ นะคะ แต่ก่อนโยก็เป็นคนที่โทษคนนู้นคนนี้นะ แต่โตขึ้นมาประสบการณ์มันสอนเรื่อยๆเรื่อยๆไปจากการใช้ชีวิตนี่แหละ เราก็เห็นได้เลยว่า เราจะได้คนยังไงเจอคนยังไงมันอยู่ที่ตัวเรา ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง ฝึกจิตให้ตัวเองอยู่ในคลื่นบวก เราก็จะเจอคนบวกเจอคนดี มันเป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้ฝากให้เพื่อนๆนะเนาะเหมือนการแชร์กัน นะคะ แชร์กันเล่าให้กันฟัง ติดตามโยใหม่นะในคลิปหน้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังต่อสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ